อะไรลูกรัก
สองพันเจ็ดร้อยหกสิบบาทครับ
สี่สิบหกสี่หกยี่สิบสี่
ลีน่าจังต้นทุนเลยค่ะ
เนี่ยเมื่อวานเนี่ย อี อีอีที่อีที่ที่อตก มันตอแล้วมาขายโลละสองหมื่นอีตอกูมาซื้อเนี่ยสองพันเท่าไหร่วะ ได้เป็นเข่งอีตอกูมาซื้อไปแจกลูกเพจ มีแต่
ต้องบอกว่าหน้านี้เนี่ยคุณผู้ชมมันเป็นหน้าของการกินทุเรียนเลยก็ว่าได้ใครที่ชื่นชอบทุเรียนเนี่ยก็จะรู้สึกแบบโอ้โห happy เป็นพิเศษต้องหามากินไม่ว่าทุเรียนเนี่ยมันจะแพงขนาดไหนแต่คนเนี่ยก็ต้องไปหาคนมันชอบก็ต้องหาให้กินคุณผู้ชมต้องบอกว่าทุเรียนเนี่ยเป็นอีกหนึ่งผลไม้ที่พอเข้าหน้าร้อนจัดๆแบบนี้เนี่ยคนเนี่ยโอ้โหก็จะต้องหานะฮะและยิ่งถ้าถูกๆเนี่ยรับรองขายดีแน่นอนแต่วันนี้เนี่ยไทยนิวส์ของเรานะผู้ชมนำคลิปของลีน่าจังนะต้องบอกว่าโอ้โหมีการ ซื้อทุเรียนนะคุณผู้ชมเรียกว่าอึ้งเหมือนกันนะเธอเนี่ยมีการพูดนะฮะแล้ว มีการซื้อนะผู้ชมบอกว่าเนี่ย กระปุกไอ้เนี่ยคือไอ้ตะกร้าที่เธอใส่ทุเรียนเนี่ยผู้ชมคือมันเยอะมากเธอมีการพูดนะถึงอินฟลูเอนเซอร์ที่มีการพูดถึงเรื่องทุเรียนเนี่ยเธอบอกว่าเนี่ยคนอื่นเนี่ยซื้อเป็น สองหมื่น สามหมื่น แต่ฉันเนี่ย ซื้อไอ้ไอ้เนี่ยคุณผู้ชมถังของแกเนี่ยไอ้ตะกร้าของแกเนี่ย เพียงแค่ สองพันเจ็ดร้อย บาทซึ่งต้องบอกว่าเธอเนี่ยมีการต่อนะคุณผู้ชมมีการแบบหากไปดูคลิปไลฟ์สดเนี่ยก็จะมีการเดินไปแล้วก็ขอว่า ขอลูกละห้าสิบบาทได้ไหมแต่ซื้อเยอะคือซื้อเยอะจริงๆนะคุณผู้ชมปรากฏว่าไปเจออยู่ร้านหนึ่งเนี่ยตามคลิปก็คือเธอเนี่ยมีการต่อจนสำเร็จและนำตะกร้าทุเรียนตะกร้านี้เนี่ยคุณผู้ชมกลับมาเพียงแค่ราคา สองพันเจ็ดร้อย บาทต้องบอกว่าโอ้โหต่อเก่งจริงๆฮะสำหรับลีน่าจังเราลองไปชมคลิปดูฮะ
อะไรลูกรัก
สองพันเจ็ดร้อยหกสิบบาทครับ
สี่สิบหกสี่หกยี่สิบสี่
ลีน่าจังต้นทุนเลยค่ะ
เนี่ยเมื่อวานเนี่ย อี อีอีที่อีที่ที่อตก มันตอแล้วมาขายโลละสองหมื่นอีตอกูมาซื้อเนี่ยสองพันเท่าไหร่วะ ได้เป็นเข่งอีตอกูมาซื้อไปแจกลูกเพจ มีแต่คนโง่ อีอีแม่ค้าออนไลน์หน้าโง่ทั้งหลายนี่แหละไปแดกโลสองหมื่นนี่แข่งนี้สองพันเจ็ดร้อยกว่าบาทค่ะอีแม่ค้าออนไลน์หน้าโง่ทั้งหลายตอน เออนี่ไงแหกตาดูเลยไม่ต่อค่ะสองพันเจ็ดร้อยหกสิบได้เป็นเข่งอถุงใส่เลยลูกไปส่งที่รถเลยโอ้ยขอบคุณคุณนายขอให้คุณนายรวยเป็นหมื่นล้านนี่ฉลาดฉลาดมาซื้อตรงนี้เลยนี่กูเป็นคนฉลาด ได้เป็นเข่ง สี่สิบ
สี่สิบหก
สี่สิบหกกิโล เดี๋ยวแจกลูกเพจคนละหนึ่งลูกใครอยากได้คอมเมนต์มาส่งชื่อที่อยู่มาเดี๋ยวส่งเลยคือมันยังไม่สุกไปถึงบ้านพวกแกสุกพอได้กิน
อากาศร้อนสุกไว
นี่คนฉลาดเนี่ยเนี่ยฉันเนี่ยเศรษฐีฉลาด รู้จักคุณค่าเงิน
เดี๋ยวอยู่ชั้นนึงแล้วผมต้องไปจัดของให้รถ
ฮะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพ คุณผู้ชมสามารถติดตามไลฟ์สไตล์นะ ต้องบอกว่ามีทั้งคลิปดีๆ สถานการณ์ข่าวร้อน ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงน่ารักเนี่ยไทยนิวส์ของเราเนี่ยรวบรวมไว้หมดเลยนะ คุณผู้ชมสามารถติดตามคลิปดีๆทั้งหมดเนี่ยได้ที่ไทยนิวส์ออนไลน์ครับ